นายจตุพรพรหมพันธุ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน Facebook Live กรณีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือบิ๊กโจ๊ก อดีตรองผบตรถูกสั่งพักราชการ ยื่นร้องปปชกรณีนายเศรษฐาทวีสินนายก แต่งตั้งผบตรเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผิดกฎหมาย พร้อมย้ำว่า แต่ปปชมักใช้ความชำนาญพิเศษ ปฏิบัติงานดึงเรื่องให้ล่าช้าไว้ นอกจากนี้นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมยังยื่นร้องปมหน่วยงานและกระทรวงยุติธรรม พิจารณาทักษิณชินวัตรป่วยทิพย์ ส่งตัวเข้าพักชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ แล้วนำมาสู่การพักโทษ ซึ่งเต็มไปด้วยข้อสงสัยของสังคมมากมาย ไม่เพียงเท่านั้น มีการดึงเรื่องนายกใช้รถประจำตำแหน่งมาใช้ส่วนตัวในวันหยุด ไม่เกี่ยวกับการปฏิบัติงานราชการ โดยเข้าบ้านจันทร์ส่องหล้าเพื่อพบทักษิณถึงสองครั้ง แต่ปปชยังดองเรื่องไว้อีกตามเคย ทั้งที่ข้อเท็จจริงหลักฐานมีพร้อม ก็ไม่น่าใช้เวลาพิจารณาให้นานวัน ทั้งนี้กรณีที่ปปชเคยชี้มูลนายกท้องถิ่นคนอื่นๆ กระทำผิดมาแล้วและถูกลงโทษกันมากมาย นายจตุพรกังขาว่าเรื่องที่สิ้นสงสัยแล้วปปชดึงไว้ทำอะไร ควรหยิบยกขึ้นมาพิจารณาโดยด่วน อีกทั้งกกตจะตรวจสอบสสหนึ่งปีหลังเลือกตั้ง แต่กลับรอให้ทำความเสียหายก่อนจึงจะตรวจ ซึ่งเป็นหลักสวนทางกับคำประกาศไม่ให้คนชั่วเหยียบบันไดสภาอย่างชัดเจน ดังนั้นทุกเรื่องที่จะไปให้ปปชตรวจสอบวันนี้ ถ้าไม่แก้ไขปัญหากันจริง แต่ดึงเรื่องให้ล่าช้าจะเป็นการสร้างปัญหาขึ้นในอนาคต ส่วนการปรับคณะรัฐมนตรีนายจตุพรกล่าวว่าเริ่มมีเสียงแผ่วเบาลง เพราะการเสนอปรับไม่เป็นไปตามดีล อีกอย่างทักษิณมีพฤติกรรมเมินรับพวงมาลัยของนายสุทินคลังแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เข้าอวยพรวันสงกรานต์ จนนำไปสู่การประกาศแก้ไขกฎหมายจัดระเบียบกลาโหม หวังสกัดรัฐประหาร ทั้งที่ในเรื่องนี้ไม่มีกฎหมายใดเขียนห้ามรัฐประหารได้เลย ในประวัติศาสตร์การเมืองไทยในสมัยรัฐธรรมนูญ เมื่อแสดงถึงความไม่ไว้วางใจระหว่างการออกมา ดังนั้นการแก้กฎหมายจัดระเบียบกลาโหม ย่อมสะท้อนถึงความสะใจตอบโต้ สิ่งสำคัญในการตั้งคณะกรรมการติดตามความไม่สงบในพม่า มีรัฐมนตรีต่างประเทศหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นกรรมการ แต่ขาดรัฐมนตรีกลาโหมคนเดียว จึงเป็นเรื่องน่าแปลก และเป็นการบริหารประเทศแบบประหลาดอย่างยิ่ง นายจตุพรกล่าวด้วยว่า กรณีการแจกเงินหมื่นในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตไตรมาสสี่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คงไม่มีจริง เพราะการแถลงประกาศของรัฐบาลนั้น สะท้อนถึงความไม่พร้อม อะไรออกมาโชว์ถึงการพิจารณาอย่างรอบคอบแล้ว แต่ตรงกันข้ามกับแถลงเพียงเอาหน้ารอดไปเป็นเดือนและไตรมาสเท่านั้น ที่สำคัญกับส่อเจตนาเบียดบัง เอาเงินงบประมาณ แล้วเงินธกสมาใช้กับดิจิทัล ทั้งที่งบประมาณยังไม่ได้ใช้สักบาท แล้วรู้ได้อย่างไรว่าจะเหลือเท่านั้น เท่านี้ อีกทั้งเชื่อว่าเงินดิจิทัลเป็นปัญหาของพรรคร่วมรัฐบาล เพราะเสี่ยงต่อคุกตาราง ที่สำคัญเรื่องราวเหล่านี้ล้วนนำพาไปสู่การล้มกระดานรัฐบาลได้ทั้งหมด และปัจจัยมาจากคนเดียวเป็นหลักในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และปรากฏดีลกลับบ้านปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วลากมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มาจากคนเดียวอีก เพราะเรื่องที่ปรากฏขณะนี้นำมาเป็นสาเหตุอ้างยึดอำนาจได้ทั้งสิ้น เนื่องจากทุกเรื่องไม่ตรงกับดีลที่อ้างให้กลับไทย พร้อมทั้งเชื่อว่าปรากฏการณ์เหล่านี้เดือดระอุขึ้นมาในเมษายน จะเห็นได้ชัดเจนช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า พฤษภาคม ถ้าไม่มีท่าทีใดๆของทักษิณเกิดขึ้นมาอีก ซึ่งคาดว่าจะนำไปสู่ปัจจัยเสี่ยงต่อการยึดอำนาจและประชาชนตื่นตัว โดยอะไรจะเกิดขึ้นก่อนกันย่อมน่าสนใจ ประเมินว่าปรากฏการณ์เมืองพวงมาลัยในสุทิน และขยับมาแก้กฎหมายจัดระเบียบกลาโหม จึงถูกตีความว่ารู้เห็นเป็นใจต่อกัน เพื่อสกัดการยึดอำนาจที่อาจตั้งเขาอยู่ จึงเท่ากับเป็นการสร้างแรงกระพือโหมขึ้นช่วงเมษาร้อน ทั้งที่เรื่องนี้ไม่มีรัฐบาลไหนกล้าแตะต้องเลย ดังนั้นจึงไม่ต่างไปจากการสุมไฟใส่ทหารให้รุ่มร้อนขึ้น โดยมีบทเรียนทั้งพลเอกอาทิตย์กำลังเอก รัฐมนตรีช่วยการกระทรวงกลาโหม แล้วเกิดรัฐประหารช่วงรัฐบาลพลเอกชาติชายชุนหวัน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มาแล้ว คงไม่ลืม